สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาท แบบรัชกาลที่ 10 เหรียญรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ราคารับซื้อเหรียญละ 15,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ ทำไมราคารับซื้อถึงแพงนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนเหรียญทั่วไปแน่นอนครับ มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ จะเขียนมหาชิราลงกรณ์นะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งขวาเขียนรัชกาลที่ 10 นะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ตรงนี้นะครับ หันพระพักตร์มาทางด้านซ้ายครับ ส่วนขอบก็จะเป็นขอบปกตินะครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีดเล็กๆ รอบๆเหรียญนะครับ พลิกกลับมาครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังจะต้องเขียนประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย ฝั่งนี้จะเป็นพศแล้วครับ พศ 2563 1 บาทนะครับ 1 บาท ส่วนนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะครับ ตรงกลางจะเป็นเลข 10 อันนี้วชลนะครับ ตาประจำพระองค์นะครับ ที่เรารับซื้อนะครับ ขอเป็นเศียรตรงนะครับ หมุนมาอย่างนี้แล้วก็ หัวกับก้อยให้ตรงกันนะครับ แบบนี้เป็นเศียรกลับนะครับ ขอหัวกับก้อยตรงนี้นะครับ ให้ตรงกัน ใครมีรับซื้อเหรียญละ 15,000 บาทนะครับ เหรียญละ 15,000 บาท ถ้าใครมีก็ส่งรูปมาทางไลน์นะครับ โดยผมจะให้ ID ไลน์การติดต่อไว้อยู่ท้ายคลิปนะครับ เศียรตรงนะครับ ราคา 15,000 บาทนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็กดติดตามไว้ก่อนก็ได้ครับ ถ้ามีเราค่อยเอามาขายได้นะครับ 15,000 บาทนะครับ เพราะว่ามันมีการค้นพบมาแล้วว่ามันมีแบบเศียรตรงคือเหรียญปั๊มผิดพลาดมานะครับ หมุนอย่างนี้แล้ว หัวกับก้อยตรงกันนะครับ อันนี้คือเศียรกลับนะครับ ถ้าใครมีเรารับซื้อนะครับ 15,000 บาท ช่องทางการติดต่อ ID Line จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ